สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสภณ นวรัตนาพงศ์ครับวันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลโรคภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าที่เกิดขึ้นไปแล้วก็ตามทีนะครับเพราะว่าอีกไม่นานเราจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในแง่บวกในแง่ดีการค้าการลงทุนระหว่างกันจะเกิดขึ้นมากทีเดียวครับแต่ในแง่ที่ต้องเฝ้าระวังก็มีอยู่เหมือนกันเพราะว่าการเดินทางระหว่างกันในแถบอาเซียนจะเกิดขึ้นมากมายเดินทางมากยิ่งขึ้นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคต่างๆจะมีมากขึ้นหรือไม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดูแลเรื่องนี้อย่างไรบ้างเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของคนไทยวันนี้ผมพูดคุยกับคุณหมอโสภณ เมฆธนอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านอธิบดีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ถามในภาพรวมท่านอธิบดีครับว่าในแง่การทำงานของของกรมในการดูแลสถานการณ์ต่างๆโรคต่างๆในประเทศไทยทั้งที่ผ่านมาและอดีตและที่ปัจจุบันนี้ด้วยเนี่ยเราทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ คือหน้าที่ก็คือป้องกันควบคุมโรค
ครับ
นะครับ ก็ต้องมีระบบนะครับในการที่จะดูแลนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือไม่ให้เกิดโรคก็คือป้องกัน
ครับ
prevention
อืม
นะครับ อย่างเช่นมีเรื่องของให้วัคซีนป้องกันโรค
ครับ
ทำไงให้สัตว์แข็งแรงนะครับ แล้วก็ไม่แพร่โรคมาถึงคน
ครับ
อย่ามีเชื้อดื้อยาเกิดขึ้นนะ
อืม
อันนี้คืออันที่หนึ่งหลักการที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองคือเหมือนกับเป็นการเรื่องของตรวจจับให้ได้เร็ว
อืม
นะครับ เราก็มีระบบเฝ้าระวัง เหมือนเป็นเรดาร์ มีอะไรผิดปกติขึ้นหรือไม่
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดมีก็ไปจัดการมันได้ทัน ก็เป็นระบบที่สามก็คือระบบตอบโต้หรือ response นะครับเราจะมีเหมือนห้องคอยดูเหมือน
ครับ
war room
อืม
นะครับแล้วก็มีทีมเคลื่อนที่เร็วนะครับ เรื่องของคอยสอบสวนคอยต่างๆ เหมือนกับทีมต่อสู้อากาศยานถ้าเปรียบเทียบ
ครับ
อันนี้คือระบบที่เราจัดการนะครับ
ถ้ามีเครื่องบินของศัตรูเข้ามาหน้าน่านฟ้าของเราเราพร้อมจะ
มีเรดาร์ตรวจจับ
มีเด
เรดาร์จะพบพบก็ทีมก็ขึ้นไปต่อสู้อ่านี่คือสิ่งที่เราดำเนินการครับผมครับ
อ่า อ่าครับนั่นคือภาพรวมที่เราทำ ซึ่งซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีเดียวกับที่เราดูแลเรื่องของอีโบลาที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวคราวกันอยู่เยอะ
ถูกต้องครับ เราก็มีระบบที่ดูแลนะครับในการตรวจจับนะครับ
อืม
เอ๊ะ เกิดข่าวที่ต่างประเทศก็ต้องตามว่าจะเข้ามาประเทศไทยไหม
ครับ อืม
นะครับ ใช้หลักการเดียวกันที่หนึ่ง prevention หรือป้องกันเนี่ย ไม่มีวัคซีนป้องกันโรคนี้
ครับ
นะครับ แล้วเราก็ห้ามคนของเขานะเข้าไม่ได้ แต่สัตว์ป่าที่ติดห้ามเข้าอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เพราะว่ามีกฎอนามัยระหว่างประเทศนะครับ อยู่ดีจะไปห้ามคนของเข้าประเทศเนี่ยทำไม่ได้
อืม
องค์การอนามัยโลกบอกไม่จำกัดการเดินทาง
ครับ
หรือเพื่อมนุษยธรรม หรือในอดีตที่ของเรามีซาอย่างเงี้ย ถ้าเขาห้ามคนของเราออกนอกประเทศไม่เข้าประเทศเขาเนี่ย เพราะนั้นต้องมีกติกาสากลของโลกอยู่นะครับ
ครับ
เรามาใช้ข้อที่สองคือตรวจจับ
อืม
นะครับ เข้ามาจากด่าน เข้ามาจากนอกประเทศ
สุวรรณภูมิมาดอนเมืองมา
สุวรรณภูมิ นะครับ ตรวจจับว่าคุณมาจากประเทศที่มีเกิดโรคไหม คุณมีไข้ขึ้นไหม
อืม
ตรวจจับนะฮะเสร็จแล้วมาอยู่ในบ้านเราก็คอยติดตามนะครับก็มาสู่ระบบที่คอยตรวจจับในชุมชนตามโรงแรมในชุมชนถ้ามีคนมาจากประเทศที่ระบาดแล้วไข้ขึ้นบอกเราด้วย
ครับ
นะครับ อันที่สามคือระบบตรวจจับที่สถานพยาบาลนะฮะถ้ามีไข้ขึ้นมานะครับก็ต้องป้องกันเพราะตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรู้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับไม่ให้คนสัมผัสเพราะมันติดต่อจากบางทีเลือดน้ำเหลืองโดยเฉพาะคุณหมอหรือพยาบาล
ครับ อืม
นะครับเราก็ได้ควบคุมโรคได้
ครับผม
นะครับ
การเปลี่ยนแปลงของโรคต่างๆซึ่งยิ่งนานมันก็ยิ่งพัฒนาความรุนแรงของโรคมากขึ้นเรื่อยๆการทำงานของเราเองต้องต้องพัฒนาต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยไหมครับ
ครับ พัฒนาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์ความรู้ของบุคลากร
ครับ
สำคัญที่สุดก็คือบุคลากรในด้านควบคุมป้องกันโรคนี่แหละนะทีมคุณหมอทีมพยาบาลทีมห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ย
ครับ
คอยติดตามข่าวสารเพราะวิชาความรู้มันเปลี่ยนไปสถานการณ์โลกเปลี่ยนนะครับ เดินทางมากขึ้น
ครับ
โรคมากขึ้นหรืออย่างคนไทยไปฮัจญ์ตอนนี้
อืม
นะครับมันก็มีโรคเรื่องของเมอร์สโคโรนาไวรัส
ครับ
นะเราก็ต้องระวังหรือแม้แต่อีโบลาอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะอันนี้คือจากการเดินทางโรคติดต่อ อีกโรคคือพฤติกรรมฮะ พฤติกรรมการที่โรคเจริญขึ้นออกกำลังกายน้อยลงรับประทานอาหารซึ่ง ทำให้เกิดเบาหวานความดัน
อืม
นะฮะ
ครับ
หรืออีกกลุ่มหนึ่งคือโรคจากการประกอบอาชีพหรือสภาพแวดล้อม ขยะไฟไหม้โรงงานระเบิดก็เกิดโรคได้นั้นกรมควบคุมโรคเราเนี่ยดูทั้งโรคติดต่อ
อืม
โรคไม่ติดต่อ เอ็น ซี ดี และก็โรคจากการประกอบอาชีพ
ครับ กว้างมากงานกว้างมากทีนี้ถ้าถ้าเราจะพูดถึงโรคที่ตอนนี้เป็นข่าวอย่างอีโบลานอกจากอีโบลาที่ที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นว่าเดี๋ยว
กว้างครับกว้างกว้าง ครับ
เอ อี ซี เปิดคนจะเข้ามามากมายหลายจากหลายประเทศทีเดียวเราต้องเฝ้าระวังโรคอะไรอื่นๆที่ที่ที่ทางทางทางกรมสนใจอยู่บ้างไหมครับ
ครับ คือเรามีระบบเฝ้าระวังอยู่แล้วนะครับ
อืม
อย่างต่างชาติเราก็รู้ว่ารอบบ้านเรามีโรคอะไร
ครับ
มาลาเรีย
อืม
เคยมีบางพื้นที่เนี่ยเราคุมมาลาเรียได้แล้วพอมีแรงงานต่างชาติมากรีดยาง
ครับ เออ
ก็เกิดมาลาเรียระบาดเพราะเขามีโรคเข้ามานะครับ
แล้วเป็นพาหะเข้ามาในบ้านเรา
ถูกต้องคือยุงบ้านเรามีอยู่แล้วในป่า
อืม ครับครับ
นะครับปกติเราคุมได้หมดนะฮะมีเชื้ออยู่ในเลือดเขายุงกัดก็ไปแพร่ถึงคนไทยนั้นมาลาเรียนะครับคนเรากลัวเท้าช้าง
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเอ๊ะวัณโรคดื้อยาเข้ามาไหมอันนี้คือสิ่งซึ่งอาจจะมาได้เพราะฉะนั้นเรามีระบบที่ทางคสช.ที่บอกต้องตรวจ
อืม
แล้วขึ้นทะเบียน
ครับ
เราตรวจจับแล้วเราก็ป้องกันพวกนี้นะครับถ้าเจอรักษาซะอันนี้ก็เข้าระบบอย่างป้องกัน
อืม ครับ
ป้องกันอย่างเช่นพวกแรงงานต่างด้าวคือให้กินยาเลย ป้องกันเท้าช้าง
ครับ
นะครับมีการตรวจจับก็เอ็กซเรย์ปอดตรวจเชื้อต่างๆถ้ามีก็ให้การรักษา
อืมครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มีระบบประกันสุขภาพให้เขาซื้อบัตรสุขภาพด้วย
ครับ
ถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะได้มารักษาที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วเราก็ควบคุมโรคได้
ครับ
นะครับให้ฉีดวัคซีนป้องกันในผู้ติดตาม
ครับ
นะอันนี้ระบบที่เราดำเนินการอยู่นะครับ
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรที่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 ต้องระวัง
ครับ
ถ้ามันเข้าหลักก็คือเราหลักปฏิบัติของทางกรมอยู่แล้วเนี่ยมันก็สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้อยู่แล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับทีนี้ในในภูมิภาคเดียวกันอย่างในแถบอาเซียนอย่างเงี้ยครับมันมีโรคประจำถิ่นอะไรที่เหมือนหรือว่าต่างกันในแง่ของการดูแลไหมครับอธิบดี
ครับ คืออย่างโรคติดต่อเนี่ยจะคล้ายๆกันภูมิภาคนี้นะครับถ้ามีป่าเขามีอะไรก็มีมาลาเรีย
ครับ อ๋อครับ
ชายแดนเขมรชายแดนทางพม่าเนี่ยมีมาลาเรียแล้วก็จังหวัดชายแดนเราก็มีอยู่นะครับเรื่องของโรคเขตร้อน
ครับ อืม
นะครับไข้เลือดออกเราก็มีอยู่นะครับเรื่องของอุจจาระร่วงเรื่องของวัณโรคนะครับอันนี้ก็ยังมีอยู่
ครับ อืม
นะครับนี่โรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโรคไม่ติดต่ออันนี้ทั่วโลกเลยเป็นภัยคุกคามทุกประเทศนะครับ
ครับ ต้องต้องเฝ้าระวังตลอดเวลาเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ในแง่การทำงานของกรมนอกจากเครื่องมือเครื่องไม้นอกจากระบบที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ความร่วมมือของประชาชนเองก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้การทำงานของเราประสบความสำเร็จ
คือสมัยนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับบางทีมันมีจากปัจจัยด้านสังคม
อืม
นะครับอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการศึกษาเรื่องของสภาพแวดล้อมอื่นๆเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องของการที่จะไปดูแลในการป้องกันควบคุมโรคเนี่ยต้องอาศัยภาคส่วนอื่นๆกระทรวงอื่นๆนะครับไปจนถึงพี่น้องประชาชนต้องช่วยกันครับนี่
ครับ ครับ อืม ครับผม โลกออนไลน์สมัยนี้ไปกันเร็วมากไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจะมองในแง่ดีก็ทำให้เราสามารถเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นจะมองในแง่ร้ายโรคต่างๆมันอาจจะมาโดยที่ข้อมูลข่าวสารออกไปแบบผิดๆทางกรมคิดว่าเราจะใช้พวกโซเชียลมีเดียต่างๆในการเผยแพร่ข้อมูลให้กับให้กับประชาชนได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ครับผม เหมือนข่าวลือเร็วมากเลย
ครับ
เกิดโรคนี้ในออฟฟิศนู้นออฟฟิศนี้อย่างเงี้ยนะครับเขาผ่านทางออนไลน์
เออ ครับ
ผมบอกเราก็หนามยอกเอาหนามบ่ง
อ่า
นะครับเราก็ใส่ข้อมูลป้องกันอีโบลาขึ้น YouTube เพื่อแพร่โรคเพียงแต่ว่าข้อมูลที่ใส่เนี่ยต้องน่าสนใจต้องกระชับ
อืม เออ
นะฮะแล้วทำยังไงให้ไปใช้นะฮะอันนี้คือสำคัญ
ถึงจะโดนใจคนดู
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
อืมเราเราต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องครับแล้วองค์ความรู้ที่ให้นะครับสมัยนี้ไม่ต้องเสียตังค์มาก
อืมครับ
นะครับเพียงแต่ตรงนี้ประเด็นนี้จะทำยังไงให้ติดตรึงใจนะครับมี marketing ดีๆเข้าไปเท่านั้นแหละครับ
ครับผมผมย้อนกลับมาที่บ้านเราท่านอธิบดีครับตามตามชนบทตามพื้นที่ห่างไกลโรคภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งที่มีอยู่แล้วหรือว่าโรคที่มันกำลังจะเกิดขึ้นใหม่ๆวิวัฒนาการของโรคที่มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นมันมันเป็นอย่างนั้นไหมท่านอธิบดีมันแรงมากขึ้นเรื่อยๆไหมครับ
ครับ ครับ เป็นบางโรค
อืม
บางทีมาลาเรียดื้อยา
เออ
นะครับบางทีมีวัณโรคดื้อยานะครับพวกนี้น่ากลัวน่ากลัวในเรื่องรักษาก็ยากนะครับค่ายาก็แพงขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าไม่มียารักษาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีพี่น้องประชาชนไม่ทราบไม่ได้กินยาติดต่อกัน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับถึงได้มีระบบที่ว่าป้องกันเนี่ยป้องกันการดื้อยานะครับแล้วก็ตรวจจับให้เร็วนะครับอันนี้ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆบางโรคเนี่ยบางทีด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีหรืออะไรบางอย่างเช่นอาหารเป็นพิษ
อ่า
นะครับหรือบางทีกินอาหารของดิบๆไม่สุกคือ
ดิบไม่สุกบ้างอะไรบ้างซึ่งซึ่งตามต่างจังหวัดต้องยอมรับว่ายังมีอยู่อย่างนี้อยู่เยอะ
ถูกต้องครับอย่างเช่นหมูดิบหูดับทางภาคเหนือ
ครับ อ่า ครับ
นะครับกินปลาดิบนะฮะพยาธิใบไม้ในตับแล้วก็เกิดมะเร็งในตับอันนี้ขนบธรรมเนียมประเพณีนี่ยังมีอยู่นะครับอันนี้ก็เหมือนกับต้องสู้แล้วก็ต้องหาทางที่ว่าปรับตัวกันยังไงนะครับพฤติกรรม
ครับ ซึ่งจริงๆคงต้องคงต้องใช้เวลาเพราะว่าวัฒนธรรมแบบนั้นก็มีมานานแต่จนถึงวันนี้ก็ยังก็เราก็ยังไม่สามารถจะคลี่คลายหรือว่าทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมได้
ถูกต้องครับ ถึงได้บอกมีปัจจัยอื่นที่ว่าพี่น้องประชาชนต้องร่วมด้วยร่วมมือด้วยในประเด็นนี้นะครับ
อืม ครับครับผม สุดท้ายอยากให้ท่านอธิบดีช่วยช่วยฝากหน่อยครับว่ามีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางอยู่ดูอยู่ทางบ้านว่าทางกรมควบคุมโรคอยากสื่อสารข้อมูลอยากสื่อสารข้อความอะไรไปถึงพวกเขาในฐานะที่เราเองดูแลภาพรวมโรคโรคต่างๆของประเทศไทยเมื่อกี้ที่หมอบอกว่ามีสามด้านด้วยกัน
ครับ ครับ
ครับ
จริงๆเรามีระบบเฝ้าระวังที่ผมนำเรียนนะฮะระบบเฝ้าระวังเนี่ยจะได้ข้อมูลมาแล้วจะทราบเลยโรคแต่ละโรคเนี่ยมันมีแบบแผนการเกิดอย่างไรช่วงไหนที่เกิดนะฮะเรียกว่าแล้วเวลาที่เกิดหรือว่าคนที่เสี่ยงเนี่ยนะครับเราก็พยายามทำเป็นเหมือนว่าพยากรณ์อากาศ
ครับ ครับ
พยากรณ์โรคทั้งปีนี้ปีนี้น่าจะมีโรคอะไรระบาด
ในแต่ละช่วงเวลาด้วย
ในช่วง ในแต่ละช่วงเวลาด้วยก็ประกาศอีกนะครับหน้าฝนเป็นยังไงหน้าร้อนเป็นยังไงหน้าหนาวเป็นยังไงพร้อมกับมีคำแนะนำที่ว่าป้องกันอย่างไรอย่างเช่นป้องกันไข้หวัดไข้หวัดใหญ่นะครับล้างมือบ่อยๆถ้าป่วยใส่หน้ากากป้องกันโรคหยุดงานอยู่กับบ้านอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะทำนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเราก็มีระบบเฝ้าระวังแล้วก็เตือนนะครับแล้วก็วิธีการที่ดีที่สุดในการป้องกันถ้าเกิดขึ้นเกิดโรคขึ้นบอกเรานะครับเพื่อจะได้ไปควบคุมโรคให้ได้เร็วที่สุด
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม สายด่วนของกรม
หนึ่งสี่สองสอง
หนึ่งสี่สองสองแจ้งได้ตลอดเวลา
หนึ่งสี่สองสองครับ ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากนะครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่เราหยิบมาฝากกันนะครับจากควบคุมควบคุมโรคว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้เป็นยังไงลักษณะการทำงานระบบการทำงานเป็นยังไงและการป้องกันถ้าหากว่าจะเกิดปัญหาขึ้นอีกในอนาคตเป็นยังไงบ้างทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่หยิบมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับหมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยในช่วงนี้ช่วงต่อไปเป็นช่วง Now or Never ของคุณหมอยงยุทธมายาลาภวันนี้ผมและท่านอธิบดีลาไปพร้อมกันสวัสดีนะครับ